จะให้อีกอย่างนี้นะ
ห้า
5 งวด
แล้วนี่นะ
หนึ่ง
51
เออ
หนึ่ง
เนี่ยนี่
หนึ่งครับ
อย่าเป็นหนึ่งนะนี่มันเป็นสี่ได้นะนิ้วชี้นะ
1
วงกลมตัวไหนเนาะ
ธรรมปฏิทิเบธรรมังปฏิทิมีสังฆัมปฏิทิมีที่มีไหนคนไหนที่ว่าเอายกพันหน้าพันแปดมาเอาเป็นคนจุดธูปคนแรกเลยนอกนั้นก็แจกธูปเขาให้มาจุดขอพรที่มานี่ยังไม่ได้มีใครขออนุญาตท่านเจ้าปู่เจ้าที่เจ้าทางขอแต่ฉันกับแต่คนที่เขายกให้นั่นแหละ ท่านจุดสามดอกแล้วท่านให้คนอื่นจุดอธิษฐานเอาท่านบอกว่าท่านยังนั่งอยู่
ค่ะ
ท่านยังนั่งอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
เดี๋ยวใจเย็น
คนละสาม
ต้องจุดบอกครับท่านมาท่านมาเอาแต่ไฟส่องนี่ คนโบราณนี่ เขาไม่ได้ใช้ไฟฟ้าเนาะเขาใช้ตะเกียงใช้กระบอก
คนละสามใช่ไหมคะ
อธิษฐานเอาโชคลาภ เราจะไปขออยู่บางครั้งบางทีมันอาจจะเคลื่อนไปตัวอื่นเนาะเขาอาจจะปิดบังเรา ตัวนี้ฉันว่าฉันซื้อตัวนี้แหละไปถึงแต่พอขึ้นรถขับรถไปเข้าเกียร์หนึ่งแล้วยังไม่ถึงเกียร์สองเกียร์สามเลยลืมแล้ว นั่นแหละเขาปิดบัง เราต้องจุดธูปเหมือนจะไปสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อะไรก็แล้วแต่เราต้องขออนุญาตท่าน ขอ อนุญาตแม้แต่ผมมาผมก็ขอผม ก็นอบน้อม เคารพ เจ้าที่เจ้าทางเขา นี่แหละคนนี้คนที่เขามีโชคที่เขามา
แล้ว จะมาไป
พาผมไปงวด
เอาไปแจกเอาไปแจกให้กัน
ที่ผ่านมา คนเสื้อดำเพิ่งมาจุดอยู่ฝั่งขวามือท้ายสุดของผมนี่แหละ อยู่ฝั่งโน้นนะ
แล้วที่ใด
แต่คนใส่แว่นรูปหล่อนี่ไม่ใช่หรอก
นี่ว่าจะถูกวันนี้อาจารย์วันนี้ไม่ถูกอาจารย์
ฮะ
วันนี้ไม่ถูก
แม่กับน้องว่ะ
ถูก เพราะว่าผมพูดเรื่องไอ้ที่ว่าตัวงวดเมื่อกี้
เพราะว่ามัน
ผมได้มา93กับไอ้343แต่ว่าจุดธูปตอนจุดธูปนั้นท่านมองเห็นหมดเลยตัว
คนไลค์คนแชร์นะครับท่านผู้ชมนะครับ
เมื่อกี้ก็จุดธูป3 ดอก เพราะต้นโพนี่เป็นที่มาของพระพุทธศาสนาด้วยนะครับกล่าวไว้ไม่ผิดนะครับ
คนไลค์คนแชร์ครับที่เกิด
เป็นที่มาที่ไปของพระพุทธศาสนา
ความมองเห็นนะครับ ที่เขามาน้ำหลังนะครับ
ท่านตรัสรู้ใต้ต้นโพนี่ก็ต้นโพนะครับ ต้นโพเงินล้านนะครับ
สาธุสาธุ
สาธุสาธุ
สาธุก็ขอให้ถูกรางวัล
ไหนครับ
คนละดอกคนละสามดอกครับอาจารย์
เลข สองตัวสามตัวรางวัลที่หนึ่ง
คนละ 3 เลยกันเลย
ครับ
เด้อนะครับ
แล้ว
3 ดอกอะ
ผม
จะเปิดให้อาจารย์จะวงกลมให้เนาะค่ะ
คิดสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นเนาะ กับเจ้าพ่อต้นโพเงินล้านนะครับท่านผู้ชมเนาะ
คือ อย่างนี้เลย เดี๋ยว อธิษฐานเอาคือว่าการเดินทางด้วยรถหรือว่าจะเดินทางด้วยเท้าเปล่าก็ช่างแต่เรามาสถานที่ศักดิ์สิทธิ์บางครั้งเรากลับไปก็ลืมบอกท่านเหมือนเรามาจากกรุงเทพใหม่ๆลืมบอกพ่อแม่เนาะเพื่อนโทรมาเว้ยโหลเข้ามาเอาหอดที่แยกไฟแดงหรือสามแยกไฟแดงนั่นแหละ ก็เหมือนกันเรามาบ้านของท่านนี่ ไม่ใช่บ้านอาจารย์แซมพ่ออาจารย์แซมหรอกมันคนละส่วนคือนี่บ้านของคนที่เขาละโลก ละสังขารเหมือนกับคนเราเรายืมร่างกายเขามาใช้จะรอเราแค่ไหนเราก็ต้องไปตามกาลเวลาเขายืมเอามาใช้ เนาะ บางครั้งบางทีมันก็ อธิบายไปมันก็บางทีมันก็ขยายไปหน่อยหนึ่งเนาะก็ไม่เป็นไร ล้วนแต่มีแต่คนใจดีใจพระใจบุญ
สาธุสาธุ
ได้ไปแล้วก็สร้างบุญสร้างกุศล
โอเคกดไลค์กดแชร์นะครับสาธุ
มันเป็นมงคล
ใครที่มาใหม่ก็
เขาบอกว่า
ไม่แน่ใจได้เห็นตัวเลขหรือยังเนาะ
คนเรานี่
FC
เราเกิดมานี่ถ้าเป็นคนตนีขี้เหนียวเกิดไปชาติหน้าชาติใดเราก็จะอดจะอยากไปยืนมองเขาอยู่ทำไมไม่ให้เรากินบ้างเราเป็นเศรษฐีเราไม่ทำบุญ
ตัวเลข FC ส่งให้นี่
ก็ใช้บุญเก่าไปบุญใหม่ก็จะมาได้ไงมาถึงก็ถอยออกเลย
อาจารย์วงให้หน่อยอาจาร
จะมานี่แหละ
ย์วงให้หน่อยครับโจวงตัวไหนเนาะอาจารย์วงให้หน่อยเลย
จะมา เนี่ยงวดเมื่อกี้
ครับ
ก็เอามาตัวนี้แหละ
ครับ
ก็มา42
ครับ
ไอ้งวด เพราะเขาให้35ไอ้45ไอ้4 4 3 3 4ทำไมไม่เอาเขาบอก ไอ้คนไปจุดธูปเขาก็บอกอาจารย์เขาก็จิ้มลงอย่างนี้แหละ เดี๋ยวครบหรือยัง รู้อย่างเนาะ เพราะว่าช่วงท่านเข้าอย่างนี้ท่านจะมาส่องถ่ายรูปอย่างนั้นอย่างนี้ก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าท่านบอกว่า คนไหนดวงไม่ดีคนนั้นดวงตกมาดูได้มือนี่เอายื่นมานี่ทักได้เลยข้อมือนี้ไม่เหมือนคนอื่นเขาตามที่ท่านไปหลายๆที่จังหวัดนี่เราดูมันเป็นสี่ข้อ แต่ว่าบางครั้งบางทีท่านมายังไงไปยังไงนี่ สามารถไม่ต้องบอกรายละเอียดไม่ต้องไปถามอาจารย์แซมอาจารย์แซมไม่ได้แนะนำผม เพราะผมก็มีประสบการณ์ของผมมาต่างหากแต่ก็ไม่ได้ไปอ้างสรรพคุณอย่างนั้นนี้เราก็มาแบบปกติทั่วไป ขอให้มีโชคมีชัยกันทุกคน จะมีมากมีน้อยมันแล้วแต่ดวงเราเนาะ ดวงเรามาหลายคนเป็นร้อยคนแต่ไม่ดวงไม่ได้ขึ้นเท่ากันนะ <laughs> บางคนก็ซื้อน้อยบางคนก็ซื้อมากเนาะ
ครับอาจารย์
ต้องมียิ้มมีหัวบ้างอย่าไปเครียด
จุดหมดแล้วอาจารย์ ได้จุดครบทุกคนนะครับ
เน้นให้ตัวใดเนาะเน้นให้ตัวใดเนาะครับอาจารย์
เน้นตัวไหนเนาะอาจารย์เน้นหน่อยครับ
หมดแล้วเนาะ
เนาะ
ครับจุดหมดแล้วจ้าครับผม
หมดแล้วเนาะ
ครบแล้วครับ
ล่อเลขเน้นครับ
ครบหรือยัง
ขอเน้นๆนะครับขอเน้นๆเลยเนาะ
เน้นตัวเลขให้นะครับ
ขอโทษด้วย
หยิบออกมารอบสองก็9 ดอกเหมือนกันเนาะ
คนถูกอ๋อ
ครับ
นี่
9 ดอก
หยิบรอบแรกก็9แต่ตอนเอามาทำพิธีก่อนจะขออนุญาตท่านเนี้ย ท่านเนี้ย ไม่รู้ท่านไหนไม่รู้แหละแต่จับตรงนี้ก็ถือว่าท่านนี้ละ ท่านยังหวงชื่อท่านอยู่ท่านบอก แต่ท่านมาก่อนท่านมาอยู่ก่อนท่านมา ถ่ายรูปท่านมารู้จักก่อนก็ถือว่า ผมมาทีหลังก็ถือว่าเป็นหมอน้องใหม่ ยังไม่คุ้นหน้าคุ้นตา เขาก็ยังถามว่าไอ้เตี้ยตัวเล็กๆหน้าเหี่ยวๆนี่ความสูงก็ไม่ได้ถ้าไปเกณฑ์ทหารเขาบอกว่าไปอยู่ก้นกุฏิ ไม่เป็นไรแต่เขาบอกว่าชอบนิสัยว่าเป็นคนร่าเริงเป็นคนไม่เครียด ไม่ซีเรียส แต่อ้าว ไอตัว9ทำไมไม่หมดนะ ทำไม มาอยู่8อ่ะมันติด8แล้วจิ้มไปใหม่สิ เนี่ย เดี๋ยวจะหาว่าโกหกเนาะเนี่ยไอ้ดอกนี้ทำไม เนี่ยติดแค่8 หรือจะเอา8 เข้าเอา 9ออกหรือไงขออนุญาตเด้อ
ติดแค่ 8เหลือ 1 มันจะเป็น 1881ที่ครับ
จุดใหม่อีกรอบเนาะ ถือว่าจุดรอบที่2ธูป9ดอกเนาะ บางคนก็โอ้ย เจ้าเว้ามากไปได้คอยเขียนไว้เมิดบัดไปหอดเงินเอาไว้ข้างล่างบ่ได้ขึ้นเงินซ้ำ <laughs> สาธุสาธุคุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์บารมีของหลวงพ่อเจ้าที่เจ้าทางแม่นางธรณีณสถานที่พุทธะสุวรรณังวาชะระตังวามณีวาพิชังวาอตังวาปะทังวาเอหิเอหิอาคัตเยะอิติมีมานะมามิหังอิติมีมามหาลาภายจิพุทธะสุวรรณังวาชะระตังวามณีวาพิชังวาอตังวาปะทังวาเอหิเอหิอาคัตเยะอิติมีมานะมามิหังอิติมีมามหาลาภายจิพุทธะสุวรรณังวาชะระตังวามณีวาพิชังวาอตังวาปะทังวาเอหิเอหิอาคัตเยะอิติมีมานะมามิหังพุทธังโหมธัมมังโหมสังฆังพร้อมอันตรายาวินาสติพุทธังโหมธัมมังโหมสังฆังพร้อมอันตรายาวินาสติพุทธังโหมธัมมังโหมสังฆังพร้อมอันตรายาวินาสตินะมามิมามหาลาภาจิพุทธะสุวรรณังวาชะระตังวามณีวาพิชังวาอัตถังวาปะทังวาเอหิเอหิอาคัตเยะอิติมีมานะมามิหังพุทธังโหมธัมมังโหมสังฆังพร้อมอันตรายาวินาสติสาธุสาธุอนุโมทามิแม่เอ้ยโมปีนาแม่เอ้ยโมปีนาแม่เอ้ยโมปีนาพลึงพลึงพลึงว่าบาดแช่บาดเบ้อบาดแช่บาดโอ้ยบาดเบ้อเนื้อบาดขาโอ้ยบาดขาโอ้ยโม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  เวียกลายเพลิงอุ้ย อย่าคลายเพลิงอุ้ย นะมามิมามหาลาภายจิพุทธะสุวรรณังวาชรตังวามณีวาพิชังวาอัตถังวาปะทังวาเอหิเอหิอาคัตเชยะอิติมีมานะมามิหัง พุทธังปสิทธิเมธัมมังปสิทธิเมสังฆังปสิทธิเมทิเมพุทธังรัตนานังธัมมังรัตนังพุทธังปสิทธิเมธัมมังปสิทธิเมสังฆังปสิทธิเมทิเมนะเมตาโมกุณาภุปานีทะยิดียะอินดูสรพัสตุวินาสันตุอิติปิโสภควาเห็นหน้าวาจาเอ็นดูด้วยนะโมพุทธายะนะมะพะทะยะพะตะสะอิติสุกโตหังพุทโธนะโมพุทธายะ นะมามีมามหาลาภาจิพุทธาสะสุวรรณังวาชะระตังวามณีวาปิชังวาอัตถังวาปะทังวาเอหิเอหิอาคัตเทยะอิติมีมานะมามิหัง นะมา มีมามหาลาภาอิติพุทธาสะสุวรรณังวาชะระตังวามณีวาปิชังวาอัตถังวาปะทังวาเอหิเอหิอาคัตเทยะอิติมีมานะมามิหัง
25 25 25
เน้นเลยเน้น
25 นะครับ
เน้น
เน้นให้
พุทธังโหมธัม
25
เน้น 25 นะครับ
มังโหมสังฆังล้อมอันตรายาวินาสติพุทธังโหมธัม
เน้น 25นะครับ
25เด้อ
มังโหมสังฆังล้อม
เน้น 25
นะครับผม
อันตรายาวินาสติสาธุสา
FC นะครับ 25
อนุโมทามิ
25
คุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์ลูกขอขมาขอคารวะขอพุทธบูชาธรรมบูชา
เน้น 25 เนาะเขียนให้แล้วนะครับคุณผู้ชม
คุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์ลูกหลานขอพึ่งเนื้อนา
25นะครับ